สวัสดีครับ หลายคนคงจะกำลังเซ็งๆกันอยู่นะครับ ซึ่งก็รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ยก็เซ็งเป็นเพื่อนกันนะครับ เอาว่าเมื่อวานนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเร็วมากๆนะครับ เรียกว่าไม่ได้ทันตั้งตัวกันเลย เช้านี้ก็ยิ่งแล้วกันใหญ่นะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับว่าเหรียญ Trump Coin เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวป่วนยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ คือเหรียญ Trump เนี่ยอยู่บน chain Solana ครับ ปั่นราคากันขึ้นไปเกือบจะแตะ 80 เหรียญก็ประมาณ 2,700 กว่าบาทต่อเหรียญนะครับ ตอนที่ราคา 70 กว่าเหรียญเนี่ยก็ยังมีคน FOMO เข้าไปอยู่เลยนะครับ FOMO หรือว่า Fear of Missing Out กลัวตกรถเนี่ยแหละ ก็รีบเข้าไปซื้อกันอยู่เลยครับ คือคนที่กลัวตกรถเนี่ยขึ้นรถหลังๆ ก็เรียกว่าซวยแหละ คือเช้าเนี่ยราคาลงไปถึงนู่นอ่ะ30 กว่าเหรียญจากเกือบ 80 ลงไปที่ 30 กว่าเหรียญนะครับ เรียกว่าถ้าลงเงิน 1 ล้านบาทเนี่ยเงินหายไป 500,000 กว่าบาทในเวลาไม่เกิน 1 วันเลยนะครับ ราคาเหรียญ Solana เนี่ยที่เอาไว้ซื้อเหรียญ Trump ก็พุ่งออกทำ all time high ไปแล้วนะครับ คือความต้องการมาก เพราะว่าเหรียญไอ Solana เนี่ยก็เอาไว้ซื้อเหรียญ Trump เนี่ยแหละ อันนี้คืออิทธิฤทธิ์ของเหรียญมีมมันนะครับ ถ้าใครพอจะจำเหรียญหมูเด้งได้เนี่ยก็ลองกลับไปดูpattern ได้นะครับ ว่ามันคุ้นๆเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับคล้ายๆกันหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเหรียญมีมเหมือนกัน ดูจากกราฟก็เป็น pattern มาตรฐานเลยเนี่ยนะครับ คือไม่รู้ว่าใครเคยซื้อเหรียญหมูเด้งหรือว่ายังถืออยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ตอนช่วงคน FOMO ก็มีแต่คนพูดถึงนะครับ ก็อย่างที่เห็นในราคาก็พุ่งกันจัดๆครับ จากเท่าไหร่ 0.1 กว่าเหรียญขึ้นไป 0.7 เหรียญก็อันเนี้ยคือขึ้นไปเรียกว่าขึ้นไปยิ่งกว่าเหรียญ Trump อีกนะครับ หลังจากนั้นก็ขายทำกำไรแล้วก็หลังจากนั้นสักพักก็ปั้นข่าวขึ้นมาใหม่ แล้วก็คนใหม่ๆก็เข้ามาตามกระแสนะครับ คนใหม่ๆก็กลายเป็นเขาเรียกเป็น exit liquidity ให้คนเก่าๆ หรือว่าคนที่อยากจะทำกำไร exit liquidity เนี่ยก็คือเงินกองกลางนะครับ คนที่มาก่อนลงเงินก่อน คนที่เข้ามาทีหลังเติมเงินที่ราคาเหรียญแพงกว่า เติมเงินเข้ากองกลางเนี่ย ตอนนี้มันก็เหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรีนะครับ ใครกระพริบตาก่อนก็ออกไม่ทันก็จ่ายรอบวงนั่นแหละ เหรียญมีมก็อย่าไปหวังอะไรมากเลยนะครับ ต้องจ้องตลอดนะครับ ต้องตามข่าวมั่นๆ เดายากเพราะว่ามันขึ้นกับเจ้ามือคนปั่นหรือว่าวาฬเป็นหลักเลย เขาซื้อที่ราคาถูกต้นทุนต่ำนะครับ จะเทเมื่อไหร่ก็กำไรเมื่อนั้นนะครับ คนที่จะซวยก็คือคนที่ตามมาทีหลังนะครับ คือราคาเหรียญ Trump เนี่ยน่าจะยังไงก็ขอให้ดูประวัติเหรียญมีมอื่นๆเป็นตัวอย่างนะครับ เหรียญของประธานาธิบดีออกเองก็ตามนะครับ ถ้ามันไม่มี utility มันก็กลายเป็นแค่เหรียญมีมนั่นแหละ ราคาก็ขึ้นกับคนเห่อนะ คนเก็งกำไร ซึ่งก็น่าจะเทียบกับกราฟประวัติเหรียญมีมอื่นๆพอได้นะครับ มันก็คือมันเป็นวัฏจักรแหละ อาจจะมีการปั่นขึ้นมาอีกรอบนะครับ หลอกเอาเงินเม่าอีกรอบนึง หรืออาจจะลากยาวต่อไปขึ้นไปอีกก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามีแต่คนติดดอย รอขายยอดดอยอยู่ หรือว่ารอตัดขาดทุนอยู่ สุดท้ายราคามันก็น่าจะร่วงไปนะครับ ลงไป ร่วงลงไปหลังจากคนก็หายเห่อกันเนี่ย คือที่สำคัญเนี่ยเมื่อวานนี้เองไม่น่าเชื่อนะครับ ก็คือมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ชื่อ Melania Coin นะครับ ซึ่งก็คือเหรียญที่เมีย TRUMP นะออกมาแย่งตลาดเหรียญของสามีนะครับ มันก็เลยดูเป็นเหรียญที่โคตรจะเป็นมีมแบบเหรียญผัวเหรียญเมียอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ดูแล้วก็ไม่ค่อยน่าจะ ไม่น่าซื้อเท่าไหร่สำหรับผมเองนะครับ คือผมเองก็เคย FOMO เคยเป็นต้นน้ำนะครับ ขายทันก็ดีนะครับ โดน rug pull ไปก็มีอยู่เยอะมากอยู่ที่เคยโดนไปนะครับ ราคาขึ้น ราคาเหรียญนะขึ้นแต่ถอนไม่ได้ เพราะว่าทีม Dev หรือว่า Dev เนี่ยเขาปิด Dev ก็ Developer นะครับ คือคนที่พัฒนาเหรียญเขาปิดถอนหรือว่า เคยเจอแบบทำเว็บซะสวยนะโปรโมทซะดีนะครับ คนเข้าไปเยอะมากแย่งกันซื้อครับ ประกาศวัน launch เปิดขายแป๊บเดียวแจก rug กันซะแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับคือ rug pull ที่เรียกกันว่า rug เนี่ยก็คือพรมนะแปลว่าพรม ก็เวลาคนเยอะๆยืนอยู่บนพรม แล้วก็มีคนมากระตุก มีคนมา pull มีคนมาดึงพรมออกนะคนอยู่บนพรมก็ร่วงกันหมดครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือการที่ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็น dev หรือว่าสมัยก่อนก็คือพวก dev หรือว่าคนสร้างเหรียญเนี่ยชอบอ้างว่ามีคน เจาะช่องโหว่ได้ของ smart contract ของ contract เนี่ยหรือว่ามีบั๊กใน contract นะทำให้ เหรียญทำให้เงินเนี่ยถูก pool เนี่ยถูกดึงเงินออกไปนะครับทางโน้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนมากก็ไม่น่าจะจริงนะครับ นอกจากว่าจะตั้งใจทำเองหรือว่ามีพรรคพวกกันทำบางคนพอดึงเงินกองกลางออกไปนะครับ ก็ หายไปเลยก็มีนะครับ แบบดึงเงินออกปุ๊บนี่ก็ปิดไปเลย ปิดโซเชียลมีเดียปิดเว็บไปเลยนะครับ ก็ตามหาตัวไม่เจอหรอกเพราะว่าพวก dev เนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยจะเปิดหน้ากันนะครับ ที่เปิดหน้าพวก dev พวกคนที่พัฒนาเหรียญเนี่ยเปิดหน้าขายเหรียญมันก็มีอยู่นะครับ เป็นเรื่องเป็นราวจนถึงปัจจุบันเนี่ยโดนฟ้องร้องอะไรก็มีอยู่ หรือว่าที่เปิดหน้าแล้วค่อยๆทยอยไซฟอนเงินออกไปดึงเงินกองกลางออกไปด้วยวิธีต่างๆ ก็มีเยอะนะครับ เมื่อก่อนเดี๋ยวไว้มีเวลาจะมาเล่าสนุกๆให้ฟังกันละกัน เมื่อก่อนเนี่ยโดยเฉพาะพวกเหรียญ rebate นะครับเขาเรียกว่าเหรียญ rebate ที่ให้ APY เยอะๆเนี่ยให้ผลตอบแทนเยอะๆเนี่ยเป็นแสนเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยโอ้โหเมื่อก่อนเอาว่า ความเป็นความทรงจำเก่าๆที่ไม่ค่อยอยากจะจำนะมันจะเริ่มกลับมาหลอกหลอนเซ็งๆอยู่เพราะเสียเงินไปเยอะเหมือนกัน ใครเคยผ่านช่วง 7-8 ปีก่อนก็น่าจะพอจะจำความหลังได้นะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้อยากจะจำกันละ ไว้มีเวลามาเล่าความผิดพลาดประสบการณ์หลากหลายให้ฟังกันนะครับ จริงๆอยากจะไลฟ์เหมือนกันแต่ว่าปัญหาคือไลฟ์ไม่เป็นนะครับ ก็ไว้มีโอกาสเดี๋ยวลองดูก่อนอีกทีนึงก็เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องคืนนี้ก่อนนะครับ คืนวันจันทร์คืนนี้เวลาเมืองไทยนะครับ คือคืนวันจันทร์ก็เป็นเช้าที่อเมริกานะก็คงมีสิ่งที่จะต้องจับตากันก็คือวันที่เป็นวันที่แกรี่เกนสเลอร์เนี่ยก็จะหมด ออกจากตำแหน่งไปนะครับ แล้วก็ TRUMP เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุครุ่งเรืองของคริปโตก็เป็นไปได้ เพราะมันจริงๆมันไม่มีอะไรที่มาเกะกะอุตสาหกรรมคริปโตอีกแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ยังมีการคาดหวังให้ TRUMP สนับสนุนอุตสาหกรรมคริปโตในประเทศนะในประเทศอเมริกา โดยเฉพาะบริษัทคริปโตที่เป็นสัญชาติอเมริกันนะครับ ซึ่ง Ripple XRP ก็เป็นบริษัทอเมริกาที่จะได้รับการสนับสนุนอย่างเช่นการยกเว้นภาษีคริปโตเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ราคาเหรียญคริปโตโดยรวมมันน่าจะพุ่งมากกว่าที่จะเป็นอยู่นะครับ คือตอนนี้มันกลับตาลปัตรอย่างนั้นเลย ราคาเหรียญ XRP เนี่ยลงหนักหนักกันเลยนะครับ เมื่อเช้านี้เนี่ยคือราคาลงไปต่ำกว่า 100 บาทต่อ1 XRP กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าลงไปร่วงลงไปเยอะจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ลงไปถึง 20% ถ้าเกิดว่าใครซื้อทันก็ดีใจด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูราคากันนะครับ ผมเองขอนิ่งๆไว้ก่อนตอนนี้มันฝุ่นตลบมากเลยนะครับ ตัว Bitcoin เองนะครับ พี่ใหญ่ Bitcoin เนี่ยก็ร่วงจาก 100,000 กับ 4,000 เหรียญลงมาที่ 100,000 กับ 1,000 เหรียญนะครับ ลงแค่ 3,000 เหรียญ แต่ว่า XRP เนี่ยร่วงจัดๆไป 8% กว่าๆเลยครับ จริงๆ เหรียญอื่นมันก็ร่วงด้วยแหละ เอากลับมาเรื่องของ Trump Coin ต่อก่อนอีกนิดนึงนะครับ คือ Market Cap ของ Trump Coin เนี่ยก่อนหน้านี้ช่วงที่มันขึ้นไปที่ประมาณ 70 กว่า 70 กว่าเหรียญเนี่ย คือ Market Cap โดดไปอยู่ที่อันดับ 20 ต้นๆกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ราคาของ Trump Coin ก็ร่วงลงมาที่ประมาณสัก 40 กว่าเหรียญนะครับ ตอนที่ทำวิดีโออยู่เนี่ย ที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่า ถ้าเป็นเหรียญที่ TRUMP เขาออกมาเองจริงๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่เขาออกมาจริงๆนั่นแหละ เพราะว่า Account หลักของ TRUMP ก็เป็นคนโปรโมทนะครับ อีลอนเองก็ยังรีทวีตอยู่เลยนะครับ คือที่พูดถึงกันก็คือการที่ TRUMP เนี่ยเขาออกเหรียญ Trump Coin มันไม่ต้องขออนุญาต SEC เหรอ นะครับ เหรียญ TRUMP เนี่ยมันไม่ได้เป็น Security ใช่ไหม หรือว่ามันไม่ได้เป็นหลักทรัพย์ใช่ไหม แล้วออกมาขายได้เลยเหรอ แล้วมันไม่ต้องแจ้งใครอะไรยังไงเลยเหรอทำไม XRP เนี่ยที่พยายามขออนุญาต SEC เพื่อที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ถูกครรลองนะครับ อยากจะทำตามกฎหมายที่ถูกต้องนะครับ ถึงถูกฟ้องร้องจาก SEC ได้ แต่เหรียญ TRUMP เนี่ยออกเหรียญมาเฉยๆเลย ขายให้คนทั่วไปแบบนี้มันคือยังไง มันแปลว่ายังไงนะครับ แสดงว่าคดีความระหว่าง SEC กับ Ripple เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ควรจะมีมาตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่า ยังไงก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วทาง SEC ยังไม่ว่าอะไรอีกนะครับ เพราะว่าประธาน SEC เนี่ยเป็นคนใหม่เนี่ยเป็นทีมของ TRUMP อยู่แล้วนะครับ คดีความของ SEC กับ Ripple จริงๆก็น่าจะจบลงในไม่ช้าไม่นานนี้หรือเปล่านะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็ทำให้ดูเหมือนว่าอนาคตสำหรับเหรียญที่เกี่ยวข้องกับ TRUMP แล้วก็อเมริกาเนี่ย อย่างเหรียญ Ripple อย่าง Ripple เองนะครับ XRP เองก็เป็นเหรียญของอเมริกาก็น่าจะรุ่งได้ในสมัยของรัฐบาล TRUMP นี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือทางบิลมอร์แกนนะครับพูดถึงเรื่องนี้อยู่ว่าทาง SEC เนี่ยที่อุทธรณ์สิ่งที่ผู้พิพากษาทอเรสเนี่ยตัดสินในศาลชั้นต้นไป ในเรื่องที่ทาง Ripple เนี่ยสู้คดีว่าเป็น security หรือว่าหลักทรัพย์เนี่ยก็ต้องมี contract หรือว่าสัญญานะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็น post sale obligation นะครับ คือข้อผูกพันหลังการขายนะครับ ก็อันนี้ก็คือจะเข้าทางของ Ripple เลย เพราะว่าการที่ประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยทำการออกเหรียญโดยไม่มีข้อผูกพันหลังการขายนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับที่ Ripple ขาย XRP เหมือนกันนะครับ ซึ่งเหรียญ Trump เนี่ยก็ถูกออกขายแล้วก็ถูกโปรโมทโฆษณาโดยไม่มีการลงทะเบียนกับทาง SEC หรือว่าทางกลตสหรัฐเหมือนกันนะครับ ดังนั้นการขายแบบ programmatic ของ Ripple นั้นจึงไม่มีหรือเป็นข้อผูกพันหลังการขายเช่นเดียวกันกับเหรียญ Trump นะครับ ดังนั้นทาง Ripple เนี่ยอาจจะทำการ cross appeal หรือว่าอุทธรณ์แย้งในส่วนนี้ก็โดยอ้างอิงเหรียญกรณีของเหรียญ Trump นี้ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วมันเข้าทางกับทางของทาง Ripple อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องทฤษฎีที่ว่า Trump เนี่ยจะใช้คริปโตในการใช้หนี้สาธารณะของอเมริกาที่ตอนนี้หนี้มันพุ่งสูงขึ้นไปถึง 36.37 trillion นะครับ คือล้านล้านเหรียญนะครับ ก็ถ้าคิดเป็นต่อหัวประชาชนทั้งหมดของอเมริกาก็คนหนึ่งก็รับหน่อๆนะครับ มีหนี้หน่อๆเนี่ยต่อคนนะครับ ต่อหัวเนี่ย 100,000 กับอีกประมาณ 7,000 107,000 เหรียญนะครับ ก็ประมาณ 3 ล้าน ปลายบาทนะ3 ล้าน6แสนบาทนะถ้าตีเป็นเงินบาท ถ้าเกิดว่าคิดเป็นต่อหัวผู้ที่เสียภาษีนะครับ ก็ 323,000 เหรียญต่อ 1 คนที่เสียภาษี เสียภาษีก็คือทำรายได้ให้กับประเทศนะครับ ก็ตกหัวแล้วประมาณ 10 ล้านบาทนะครับ ก็คนอยู่อเมริกาคนเสียภาษีเนี่ย ก็หนี้ของประเทศก็คุณรับประมาณ 10 ล้านบาทนะครับ อันนี้คือหนี้ต่อ GDP ก็อยู่ที่ประมาณ 133% นะครับ ซึ่งมันสูงเกิน 100% นี่ก็คือแทบจะไม่มีโอกาสที่จะคืนหนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ Trump เขาอาจจะคิดอยู่นะครับ ก็คือจะต้องการที่จะใช้เหรียญคริปโตเนี่ยมาล้างหนี้ตรงนี้ก็โดยการทำการซื้อเหรียญแล้วก็ปั่นราคาเหรียญขึ้นไปให้ได้สักหลักพันเปอร์เซ็นต์หรือว่าหมื่นเปอร์เซ็นต์อะไรมากกว่านั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะใช้หนี้ประเทศได้โดยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ อย่างเช่นว่า คุณซื้อเหรียญที่เป็นอาจจะต้องเป็นเหรียญใน Made in USA นะครับ ก็คือเหรียญของบริษัทอเมริกัน ซึ่งก็มี Ripple รวมอยู่ด้วยนะครับ ก็คือคนก็ลุ้นกันหนึ่งในเหรียญนั้นก็อาจจะเป็น XRP ด้วยนะครับ คือถ้าอเมริกาซื้อเหรียญถือไว้สัก1 billion 1,000 ล้านเหรียญ XRP นะครับ สมมุติเฉยๆนะครับ 1,000 ล้านเหรียญนะ ซึ่งก็จริงๆแล้ว 1,000 ล้านเหรียญก็เสียตังค์นะไม่ได้เยอะอะไรเลยนะ แล้วก็ปั่นราคาขึ้นไปให้ได้ถึง 10,000 เหรียญต่อ 1 XRP หรือว่าประมาณสัก 10,000 เท่าอ่ะเรียกว่าง่ายๆประมาณสัก 5,000 เท่า 10,000 เท่าเนี่ยก็จะได้กลายเป็นเงินถึง10 trillion 10 ล้านล้านเหรียญกันเลยนะครับคืออันนี้ใช้หนี้สบายเลยถ้าเกิดว่าปั่นราคาขึ้นไปได้ถึงขนาดนั้นนะครับอันนี้ในทางของการคำนวณทางทฤษฎีเฉยๆนะครับซึ่งมันทำได้ยากอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นจริงได้อย่างน้อยแค่เสนอนโยบายออกมาเนี่ยราคาเหรียญ XRP ก็น่าจะพุ่งขึ้นตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นแน่นอนนะครับอันนี้คือที่เขากล่าวกันว่าเหรียญที่รัฐบาล TRUMP เนี่ยจะเลือกมาเป็นทุนสำรองของประเทศเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นเหรียญเนี่ยแหละบริษัทอเมริกันเนี่ยแหละซึ่งก็เป็นเหรียญอะไรก็มีหลายบริษัทอยู่นะครับแต่ว่า Ripple ก็อยู่ในนั้นด้วย Ripple XRP ก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับก่อนหน้านั้นแค่มีข่าวว่า TRUMP อาจจะประกาศนโยบายยกเว้นภาษีคริปโตสำหรับบริษัทอเมริกันบริษัทเหรียญอเมริกันนะครับก็เพื่อที่จะยกระดับอุตสาหกรรมคริปโตในอเมริกาก็แค่นั้นก็ราคาก็ขึ้นกันแล้วนะครับซึ่งเหรียญที่เป็นบริษัทอเมริกันที่เข้าขายก็อย่างเช่นนะครับ Ripple XRP Stellar XLM Cardano ADA นะครับ Algorand หรือ Algo เนี่ยแล้วก็ Hedera HBAR นะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าทาง TRUMP เนี่ยเขาจะประกาศนโยบายเกี่ยวกับคริปโตอันนี้หรือเปล่ายังไง วันนี้ก็หลายคนก็อาจจะยังเซ็งเรื่องราคากันอยู่นะครับก็ต้องมาตามดูกันต่อไปนะครับอาจจะใครไม่สบายใจก็อาจจะปิดมือถือไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับกลับมาก็ราคาอาจจะดีดกลับไปที่เดิมแล้วก็ได้นะครับก็ยังเห็นนะครับราคา XRP ผมอยากจะให้มันกลับมาได้สัก115 บาทได้เร็วๆก็ดีนะครับไงแจ้งอีกครั้งนะครับผมไม่ใช่ที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนใดๆนะครับคือแค่เอาตัวเองให้รอดก็ลำบากอยู่แล้วเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามวันนี้เนื้อหาไม่ค่อยมีอะไรมากออกจะบ่นซะมากกว่ากดไลค์ให้ก็ขอบคุณมากนะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ